พี่โด่งคะ เพื่อนก็ส่วนเพื่อนสิคะ ฉันก็แค่อยากจะแบ่งเบาภาระของเพื่อนนะคะ พี่โด่งไม่พูด ฉันก็ไม่พูด ไม่มีใครรู้หรอก
เป็นไงอร่อยไหมคะ
จอดตรงนี้นะคะวิน
บอกซอย5 6ซอยก็หมดเรื่องแล้ว
เท่าไหร่คะ
50 บาทจ้ะ
ไม่เอาดีกว่า
ได้เลย
เอาไหม แกไปไงมาไหนเนี่ย
ตอนแรกอ่ะฉันก็มาไม่ถูกหรอกแกก็เห็นแกกับแฟนแกออกทีวีอยู่บ่อยๆอ่ะฉันก็เลยถามคนแถวนี้แหละก็เลยมาถูกอ่ะ
งั้นมาเหนื่อยๆกินอะไรก่อนสิ เอาน้ำอะไรไหมเดี๋ยวฉันสั่งให้
ไม่เป็นไรแกฉันยังไม่หิว
เอาเออ นี่พี่โด่งแฟนฉันอะ
สวัสดีค่ะพี่โด่ง
สวัสดีครับ
เออ แล้ว นี่แกสบายดีไหมอะแล้วแฟนแกล่ะ
เออ โยกคือฉันเลิกกับแฟนฉันนานแล้วอ่ะ คือมันอ่ะ พาผู้หญิงเข้ามาในบ้านอ่ะแก แล้วตอนเนี้ยฉันก็ไม่มีที่ไปอ่ะแกฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะแก ฉันไม่มีที่ไปอ่ะแก
งั้นแกเอางี้ไหม แกมาอยู่บ้านฉันก่อนก็ได้ แล้วก็ถ้าแกสบายใจอ่ะ แกก็ค่อยๆคิดเผื่อจะคิดอะไรได้
ขอบคุณแกมากเลยนะที่ช่วยฉันน่ะ
จ้า
เอางั้นนะ
ค่ะ อ่ะ นี่กินน้ำฉันก่อนก็ได้ ฉันยังไม่ได้กิน พี่โด่งคะ ฉันว่าฉันจะให้ใหม่เขามาทำงานที่บริษัทสักพักหนึ่งอะค่ะ พี่โอเคไหมคะ
ก็ดีนะ งานที่ออฟฟิศพี่กำลังยุ่งๆอยู่พอดีเลย
ค่ะ งั้นฉันให้เขามาเป็นเลขาพี่นะคะ
ตามใจคุณเลย
โอเคค่ะ พี่คะ เรากลับบ้านกันดีกว่าค่ะเย็นแล้ว
จ้ะ
คุณคะ ฉันว่าฉันจะไปดูงานที่ต่างจังหวัดสักอาทิตย์หนึ่งนะคะ
ครับ ถ้างั้นคุณก็เอาใหม่ตามไปเป็นเลขาคุณสิครับ
อืม ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันว่าให้ใหม่อยู่ดูแลพี่ที่นี่ก็ได้ค่ะ
กาแฟค่ะพี่โด่ง นี่หยกแกไปอ่ะแกไม่ต้องห่วงทางนี้นะเดี๋ยวแฟนแก ฉันจะดูแลให้เป็นอย่างดีเลย
ได้จ้า เอองั้นฉันไปก่อนนะคะ ฝากดูแลด้วยนะใหม่
ครับครับครับ ครับครับ
อ๋อ นี่หยกยังไม่มาอีกเหรอคะพี่โด่ง
ใช่ครับ เห็นบอกว่างานทางนั้นมีปัญหาน่ะ
เหรอคะ
จะอยู่ต่ออีก2-3 วันน่ะ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้น พี่โด่ง คงเหงาแย่เลยใช่ไหมคะ ให้ ฉันดูแล พี่โด่งได้ไหมคะ
ผมว่าคุณจะทำแบบนี้เลย คุณกับหยกเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
พี่โด่งคะ เพื่อนก็ส่วนเพื่อนสิคะ ฉันก็แค่อยากจะแบ่งเบาภาระของเพื่อนนะคะ พี่โด่งไม่พูด ฉันก็ไม่พูด ไม่มีใครรู้หรอกค่ะ นะพี่โด่ง
โอ้ยชื่นใจอีหลี เบิ่งเด้งวดนี้อย่างมาวะ งวดที่แล้ว2ไปบน8ลงล่าง8อยู่ เอา2 20บน20บน ล่าง20เงินบ่พอว่ะ เอ้า คุณหยกสวัสดีครับ
ค่ะ
ทำไมวันนี้คุณหยกมาเร็วจังเลยอะครับ
ก็วันนี้เป็นวันเกิดคุณโด่งเขาไงคะ ฉันมีเรื่องที่จะเซอร์ไพรส์เขานะคะ เออว่าแต่คุณโด่งอยู่บริษัทไหมคะ
อ๋อ คุณโดง
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเข้าไปดูเองก็ได้จ้ะ
คุณโดงคือ
อันนี้ของฝากจ้า
อ๋อ ขอบคุณครับ
ไปก่อนนะ
แล้วว่าคุณ โอ้ย สวยแล้วเจ้านายกู โอ้ย กำลัง ซอยเลยมั้งอ่ะ โอ้ย85 85
พี่โด่งคะฉันมีอะไรจะมาเซอร์ไพรส์ค่ะ เอาใหม่ นี่เธอมานั่งที่โต๊ะพี่โด่งแย่
ทำไมฉันจะนั่งโต๊ะพี่โด่งไม่ได้ เพราะว่าตอนเนี้ยพี่โด่งเขาเป็นผัวฉันแล้วอยาก
ฮะ เธอนี่นะเลี้ยงไม่เชื่องจริงๆโคตรเลวเลยอะ
ทำไมเหรอหยก ฉันก็อยากมีแฟน หล่อๆรวยๆ ฉันไม่อยากจะเป็นหรอกนะพนักงานกระจอกกระจอกเดินตามตูดต้อยๆอ่ะ ต่อไปนี้นะ อะไรอะไรที่เป็นของพี่โด่ง ตอนเนี้ยมันก็เป็นของฉันเหมือนกัน
นี่อะไรกันเหรอ อ้าวทำไมที่รักกลับมาเร็วจังอะ
พี่โด่ง พี่ก็บอกไอ้หยกกันไปสิคะว่าเราอ่ะเป็นอะไรกัน
แกออกไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้นะฉันไล่แกออก
เธอไม่มีสิทธิ์มาไล่ฉันนะหยกเพราะว่าตอนเนี้ยพี่โด่งเขาเป็นผัวฉัน
เธอหุบปากไปเลยนะ
แกอยากได้มากใช่ปะผู้ชายคนเนี้ย แกเอาไปเลย แล้วพวกแกสองคนอะ ก็ออกไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้ บริษัทนี้เป็นของฉัน บ้านก็เป็นของฉัน รถทุกคันก็เป็นของฉัน แกจำใส่หัวแกไว้นะแล้วก็รีบออกไป
หยก พี่ขอโทษนะ เพื่อนหยกอะมายั่วพี่เองนะ
นี่ คุณรู้ไหม ฉันอุตส่าห์ไว้ใจยกย่องให้คุณเป็นถึงประธานบริษัทที่นี่ คุณมาแต่ตัว คุณก็กลับไปแต่ตัวของคุณเลย ไปสิ
พี่โด่งนี่พี่ไม่มีอะไรเลยเหรอพี่
อุ้ย เพราะเธอนั่นแหละที่ทำให้มันเป็นแบบนี้ไงเธอมายั่วฉันทำไม
พี่โด่งนี่พี่หลอกฉันทำไมอ่ะพี่
ใครไปหลอกเธอฮะเธอต่างหาก หยกพี่ขอโทษนะ
ไป นี่ พวกแกสองคนออกไปจากบริษัทฉันได้ละถ้าไม่งั้นนะฉันจะให้ยามมาไล่พวกแกสองคนไปสิ พี่โดงนี่ ไปสินางงูพิษ